สวัสดีครับ ผมชื่อธนวัฒน์ ราชาเดช รหัส 67-08-71 วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ วิธีการปฏิบัติของผมที่ยกกำลังใจให้เข้าถึงพระโสดาบัน เพื่อที่จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่กำลังหาแนวทางในการฝึกปฏิบัติครับ ผมได้เข้าห้องฝึกเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2567 ห้อง 131-131-02 โดยมีคุณครูอิสรการ เป็นครูผู้ฝึกสอนประจำห้อง คุณครูท่านให้ปฏิบัติโดยการรักษาศีลห้ากรรมบถ10ให้บริบูรณ์ และให้เลือกรูปพระที่ชอบมาหนึ่งรูป เพื่อใช้ในการฝึกจับภาพพระ ผมได้เลือกภาพหลวงพ่อฤๅษีลิงดำ ผมก็พยายามฝึกจับภาพพระให้ได้ตลอดทั้งวัน ว่างตอนไหนก็ทำตอนนั้น จับภาพพระได้ชัดบ้างไม่ชัดบ้าง แต่ก็ฝึกมาเรื่อยๆ ทุกวัน ฝึกมาอย่างนั้นเป็นเดือน แต่ก็ยังจับภาพพระไม่ได้ จนวันหนึ่งได้มาทบทวนคำสอนของคุณครู จนได้หลักการมาว่าการจับภาพพระก็คือ การที่ให้พระท่านอยู่ในจิตในใจของเราทุกขณะจิต เพื่อที่จิตเราจะได้ไปเกาะอยู่กับพระ อยู่กับความดี ก็จะละเว้นการทำความชั่วโดยอัตโนมัติ จากนั้นก็เริ่มจับภาพพระได้ชัดเจนต่อเนื่อง และคุณครูท่านยังแนะนำอีกว่า ให้เราขอพระเมตตาขอพระบารมีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลวงปู่ปาน หลวงพ่อฤๅษีลิงดำอยู่บ่อยๆ และขอให้ท่านช่วยสงเคราะห์แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรของเรา และที่สำคัญคือการส่งการบ้านนะครับ การส่งการบ้านจะทำให้คุณครูท่านได้รู้การปฏิบัติของเรา ได้รู้สภาวะจิตของเรา และจะได้ชี้แนะเราได้ถูกต้อง ผมปฏิบัติมาสักระยะก็เห็นภาพหลวงพ่อฤๅษีลิงดำเป็นแก้ว ต่อมากลายเป็นภาพของหลวงปู่ปานที่เป็นแก้วขึ้นมาแทน และสุดท้ายก็กลายเป็นรูปภาพของหลวงปู่ปานที่เป็นภาพที่ไม่ใช่แก้ว แต่ก็จับภาพพระได้ตลอดทั้งวัน คุณครูท่านจึงส่งชื่อเข้าห้องสอบจิต และได้รับการประกาศสามารถยกระดับจิตใจขึ้นมาเป็นพระโสดาบันได้ ใช้เวลาในการฝึก 51 วัน ขอขอบคุณคุณครูอิสรการ ท่านอาจารย์ดร.โรจน์เป็นอย่างยิ่งที่คอยให้คำชี้แนะดูแลเอาใจใส่อย่างดี